Let's go.
โอ้โหคนเริ่มเยอะแล้วอะทุกคนฮึบ
Headshot. Double kill. Headshot.
หายละเหลือคนเดียวเอาไงดีวะ ต้องเล่นดิรออะไรล่ะ
Chain killer.
ฟังเสียงก่อน ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เอ้ยโอ้โห อ่าวันนี้รู้สึกอยากเล่นปืนคู่ยังไงไม่รู้นะผมคือตั้งแต่คิดผมหมดไปเนี่ยผมแบบเซียนมากผมคิดอยู่ว่าตอนนี้จะเล่นคิด oa หรือว่าเล่น ที เจ็ด นะผมเอ่อ ที เจ็ด เนี่ยมันเป็นปืนที่ดีนะแต่ว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะผม <laughs> ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นมันก็เลยไม่ค่อยเซียนนะวันนี้ผมจะมาเล่น oa ก่อนละกันนะผม ซื้อไปเลยหนึ่งวัน เออวันเดียวพอไม่ต้องเล่นเยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมแล้วผม มา Sandstorm ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะผมกว่าจะหาห้องได้ด่านที่ไม่ใช่ดาวเทารักวิวอะ <laughs> อันนี้มัน ภารกิจนี้มันได้ปืนคิดนะทุกคนถ้าเราทำเสร็จอะแต่ภารกิจเดี๋ยวนี้มันยากเกินไม่ใช่ไม่ยากคือแบบมันนานอะมันบอกเอาชนะให้ได้สามครั้งแพ้ไปซะสามครั้งคือเราคือเราต้องเล่นด่านนี้แบบจบตาหนึ่งอะถึงจะแบบ
All right,
อันเนี้ยสามครั้งสามครั้งก็เป็นหกครั้งใช่ไหม เราต้องเล่นด่านนี้หกครั้งอะเออ แต่ถ้าคุณผู้ชมมีเพื่อนก็เขาเรียกว่าอะไรอะก็แบบสลับกันออกอะแบบนั้นก็ได้นะผม แบบนั้นก็น่าจะง่าย แต่ถ้าใครไม่มีเพื่อนก็นั่นแหละฮะ ไปไหนหมดวะ วางเอวางเอ เฮ้ ย
Bomb has been planted.
สวย เกือบไปแล้วเพื่อนเรา เออ
Let's go.
โอ้โหคนเริ่มเยอะแล้วอะทุกคน ฮึบ
Headshot. Double kill.
เฮ้ย
Headshot.
หายละเหลือคนเดียว เอาไงดีวะ ต้องเล่นดิรออะไรล่ะ
Chain killer.
ฟังเสียงก่อน ที่ไหนวะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เอ้ยโอ้โห โอ้ยเสียดายว่ะโอ้ยตกใจเลย
Okay, let's go.
รู้สึกลุงงี้ไม่ย่องดีกว่านะผมย่องแล้วแบบมันเก่งอ่ะ
Double kill. Headshot. Chain killer.
W ค้างนะครับ <laughs> เคยเห็นเปล่า
Okay, let's go.
เล่นปืนคู่แล้วแบบมันมันซ่าเนาะทุกคนเป็นไหมผมเล่นปืนคู่แล้วผมซ่าวะ ซ่าปะล่ะ <laughs> เออ อ่ะไม่เป็นไรเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่
Okay, let's go.
ผมว่า ยัด B บ้างดีกว่าเราไป A บ่อยละ ไอสัตว์ปลาติด จบกันโอ้ เฮ้ย
Headshot.
โอ้โห คนนั้นปาดเพื่อนเราไปหมดเลยอะ ไปเพื่อนไปด้วยกันเพื่อนเดี๋ยวผมอ้อมทางนี้ให้
Double kill. Triple kill. Headshot.
แม่งสูสีจัดอะ เดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ขอปาระเบิดแบบไม่ติดดิ เพื่อนปาไปเออ เอ้ย เอา เอาเองไม่หลบวะ ชิบหายละ ทำไมเพื่อนเราตายกันไวจังวะ โอ้แล้วเลือดเหลือยี่สิบ โอ้โห พี่ก็ศูนย์
Okay, let's go.
ยากแล้วทุกคน <laughs> ฝั่งนู้นไม่โหดจัด เฮ้ยถึกเกิน
Double kill.
โอ้โห โอเอหมดแม็กอะเมื่อกี้ สวย สองตัว ตัวเดียว เฮ้ยวางดีวางบีที่พวก เดี๋ยวดักให้ เฮ้ย
Bomb has been planted.
เหมือนได้ยินเสียง อ้าว เสียงอยู่ไหนวะ เสียงมันอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนอย่าให้มันกู้นะ
Bomb exploded.
โอ้ อืม
Mission success. All right, let's move out.
โอ้โห แม่ งฝั่ง เอ้ย ไม่ใช่ เหนื่อยวะ <laughs> เหนื่อยจัดอะเออ โอ้โห สวย เอ้า โอ้โห ว่าแล้ว ข้างในนั้นต้องมีในเออะ สายย่องย่องดูหลายทีละ อืม เหลือคนเดียวเพื่อนเรา เฮ้ยมาแล้ว ขวา อ๋อ อ๋อ บินสุดท้าย เอาแล้ววะ <laughs> เฮ้ย
All right, let's move out.
ผมจะ ตั้งใจเล่นให้ได้มากที่สุด <laughs> เออ ยิงดักให้หน่อยพวก เฮ้ย
Headshot. Double kill.
โอ้ ระเบิดเกรียน โอ้ ดับฝันเราเลยอะตัวเนี้ย
Blue team win.
ไอ้แมวเอ้ย <laughs> อ่า
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.